สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้นะครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ เป็นเนื้อหาจากรายการชื่อ เติบโตไปกับนัชนนท์ซึ่งนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับอุปสรรคในชีวิตนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แกนหลักของเขาก็คือว่าปัญหาหรือความท้าทายต่างๆ เนี่ยเอ่อไม่ใช่แค่สิ่งกีดขวาง
อ่าฮะ
แต่เหมือนเป็นครูคนสำคัญเลยที่สอนบทเรียนให้เรา
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ แหล่งข้อมูลนี้เน้นมาก ๆ เรื่องทัศนคติ แล้วก็กระบวนการเรียนรู้จากความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียนหรือความสัมพันธ์ส่วนตัว วันนี้เราก็จะมาสกัดแก่นคิดแล้วก็มุมมองเด็ด ๆ จากตรงนี้มาคุยกันครับ
ค่ะ ก็เป็นแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจจริง ๆ นะคะ วันนี้เราก็จะมาลองพิจารณากันดูค่ะว่า มุมมองที่รายการนี้นำเสนอค่ะ มันมีความหมายยังไง โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าความท้าทายเนี่ยมันช่วยดึงศักยภาพที่เราอาจจะไม่เคยรู้ว่ามีออกมาได้ยังไง
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ทัศนคติที่เราเลือกมองอุปสรรคเหล่านั้นนะคะ มันส่งผลต่อการเติบโตของเรายังไงบ้าง อาจจะเรียกได้ว่าเราจะมาสำรวจกลไกการเปลี่ยนมุมมองเนาะจากเรื่องลบๆ ให้กลายเป็นโอกาสพัฒนาตัวเองอย่างที่แหล่งข้อมูลเขาว่าไว้อะค่ะ
ครับ เริ่มต้นกันที่แนวคิดเปรียบเทียบที่แบบทรงพลังมากเลยนะครับ ที่ว่าอุปสรรคเปรียบเสมือนครูที่ดีที่สุด
อืม ฟังดูขัดขัดๆนิดหน่อยนะคะ ใครๆก็อยากเจอเรื่องง่าย ๆ เนาะ
ใช่ครับ ใครก็อยากสบายๆ แต่แหล่งข้อมูลนี้กลับบอกว่า ถ้าชีวิตมันราบรื่นเกินไป เราอาจจะไม่เจอความสามารถจริง ๆ ของเรา หรือความเข้มแข็งข้างในเลยก็ได้ ลองเอ่อนึกถึงช่วงที่เคยเจอปัญหาใหญ่ ๆ ดูก็ได้นะครับ พอผ่านมาได้แล้วมองกลับไปเนี่ย
อ่าฮะ
เรามักจะพบว่า เออ เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะ
จริงค่ะ
อาจจะเป็นความอดทนที่แบบ เฮ้ย เราก็ทนได้ขนาดนี้เลยเหรอ หรือการปรับตัวเร็วๆ จนมีทักษะใหม่ขึ้นมา
ใช่ใช่ค่ะ
หรือเจอวิธีแก้ปัญหาที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้มาก่อนเลย อะไรแบบนี้ครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือบทเรียนที่เอ่อครูคนไหนก็สอนไม่ได้ นอกจากครูอุปสรรคนี่เอง
ค่ะ ประเด็นเรื่องเปรียบอุปสรรคเป็นครูนี่ อืม น่าสนใจในเชิงปฏิบัติมากเลยนะคะ เพราะมันเหมือนเปลี่ยนกรอบความคิดเราไปเลย จากเดิมที่มองว่า เฮ้ยมันคือสิ่งแปลกปลอม ต้องกำจัดทิ้ง หรือแบบเป็นความล้มเหลวน่าอาย
ครับ
ก็กลายเป็นการมองว่านี่คือโอกาสเรียนรู้ภาคบังคับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่อง resilience หรือความเข้มแข็งทางใจโดยตรงเลยนะคะ
Resilience
ใช่ค่ะ ความสามารถในการฟื้นตัวจากความยากลำบาก แหล่งข้อมูลนี้ก็เหมือนกำลังบอกเราว่า การเลี่ยงความท้าทายเนี่ยไม่ใช่แค่เลี่ยงความเจ็บปวดนะ แต่คือการปฏิเสธโอกาสที่จะสร้างความเข้มแข็งนี้ด้วย
อืมหืม
ความท้าทายมันเหมือนบททดสอบนะคะ ที่ผลักเราออกจาก comfort zone
ครับไอ้พื้นที่สบายๆของเรา
ใช่ค่ะ พื้นที่ที่เราทำอะไรเดิมๆ รู้สึกปลอดภัย ไม่ต้องพยายามมาก การถูกบีบให้ออกจากโซนนี้แหละค่ะ คือจุดที่เอ่อการพัฒนาทักษะใหม่ การแก้ปัญหาหรือการค้นพบความสามารถที่เราคาดไม่ถึง มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ อย่างที่แหล่งข้อมูลว่าไว้เลย
การถูกผลักออกจาก comfort zone นี่อืมประสบการณ์ที่หลายคนคงเจอจริง ๆ ครับ แล้วก็มาถึงอีกประเด็นที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำว่าสำคัญสุด ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
คือทัศนคติที่เรามีต่อมัน
อันนี้สำคัญมาก
ครับ เขาบอกว่าไม่ใช่ขนาดหรือความแรงของอุปสรรคนะที่เป็นตัวตัดสิน แต่เป็นมุมมองที่เราเลือกใช้ต่างหาก
อืม
ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนเลยครับ ถ้าเราปรับมุมมองได้ มองว่าอุปสรรคเนี่ยเป็นโอกาสที่จะฝึกตัวเอง พัฒนาตัวเองหรือเรียนรู้สิ่งใหม่
แทนที่จะมองว่าเป็นปัญหา
ใช่ครับ แทนที่จะมองว่าเป็นแค่ปัญหาที่น่าหงุดหงิดต้องหนี แหล่งข้อมูลชี้ว่าแค่เปลี่ยนตรงนี้ มันก็จะเปิดใจรับมือได้ดีขึ้น
อ่าฮะ
มีแนวโน้มจะหาวิธีก้าวข้ามแบบสร้างสรรค์ มากกว่าจะจมอยู่กับความรู้สึกแย่
ใช่เลยค่ะ พลังของการปรับเปลี่ยนมุมมองหรือที่เรียกว่า reframing เนี่ยมีผลมากจริง ๆ นะคะ การที่เราติดป้ายให้สถานการณ์ว่าเป็นปัญหาหรือโอกาสเนี่ยมันส่งผลต่อเคมีในสมองเราเลยนะคะ
ๆ โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ถ้ามองเป็นปัญหาเราก็จะเข้าโหมดป้องกันตัวเอง เครียด ท้อ
ครับ
แต่ถ้าฝึกมองให้เป็นโอกาส หรือเป็นความท้าทายที่แบบน่าลองดู มันจะกระตุ้นให้เราเข้าสู่โหมดแก้ไขปัญหา อยากรู้ อยากเห็น มีไอเดียใหม่ ๆ มากขึ้น
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ตอกย้ำเรื่องนี้ด้วยการยกตัวอย่างที่คลาสสิกมาก ก็คือเรื่องราวของสตีฟ จ็อบส์
ครับ ตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์นี่ชัดเจนมาก แหล่งข้อมูลเล่าถึงช่วงที่เขาเอ่อถูกบีบให้ออกจาก Apple บริษัทที่เขาก่อตั้งมาเอง
ค่ะ ซึ่งถ้ามองผิวเผินนี่คือ ล้มเหลวครั้งใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ ล้มเหลวครั้งใหญ่มาก แต่สิ่งที่แหล่งข้อมูลเน้นคือ ทัศนคติของจ็อบส์ตอนนั้น
อ่ะฮะ
เขาไม่ได้มองว่าเป็นจุดจบ แต่กลับใช้ช่วงเวลานั้นไปสำรวจความสนใจใหม่ๆ ก่อตั้ง Next แล้วก็ Pixar
ใช่ค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีประสบการณ์จากสองที่นี่แหละ กลายเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขากลับมาพลิกฟื้น Apple ได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีก
ครับผม แหล่งข้อมูลใช้เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า แม้ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะแย่สุดๆ แล้วเนี่ย การมีทัศนคติที่ถูกต้อง มันเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเรียนรู้ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมได้จริง
ค่ะ การวิเคราะห์ตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์แบบนี้นะคะ มันชี้ให้เห็นกลไกที่น่าสนใจมาก ๆ คือการที่ความยากลำบากหรือ setback ครั้งใหญ่เนี่ยนะคะ ไม่ได้ถูกปล่อยให้เป็นแค่แผลใจ
ๆ ครับ
แต่ถูกแปลงให้เป็นพลังขับเคลื่อนไปสู่การเรียนรู้ที่ลึกขึ้น เหมือนกับว่าอุปสรรคมันบังคับให้เขาต้องทบทวนตัวเอง ต้องหาทางใหม่ พัฒนาทักษะที่อาจจะไม่เคยได้ใช้เลย ถ้ายังอยู่ที่ Apple ต่อไป
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ ประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลพยายามจะสื่อผ่านตัวอย่างนี้ก็คืออำนาจในการตีความสถานการณ์นะคะ มันอยู่ในมือเราเอง
อืม
เราเลือกได้ว่าจะให้ความพ่ายแพ้นั้นมานิยามตัวเรา หรือจะใช้มันเป็นบันไดก้าวต่อไป ซึ่งการเลือกนี้ล่ะก็มาจากทัศนคติโดยตรงเลยค่ะ
การตีความสถานการณ์นี้สำคัญจริง ๆ ครับผม แล้วแหล่งข้อมูลก็ไม่ได้หยุดแค่บอกให้ปรับทัศนคตินะครับ ยังให้เครื่องมือมาด้วย
อืม ยังไงคะ
คือการสร้างนิสัยทบทวนตัวเองหลังผ่านปัญหาหรือ self reflection
อ๋อ การทบทวนตัวเอง
ใช่ครับ เขาเสนอว่าทุกครั้งที่เราก้าวข้ามอุปสรรคไปได้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม แทนที่จะรีบเดินหน้าต่อไปทันที ลองใช้เวลาแป๊บหนึ่งมองย้อนกลับไป
ค่ะ
แล้วถามตัวเองด้วยคำถามง่าย ๆ แต่แบบทรงพลังมาก เช่น ประสบการณ์นี้สอนอะไรเราบ้าง
อืม คำถามดีค่ะ
เราได้เรียนรู้อะไรใหม่เกี่ยวกับตัวเอง เกี่ยวกับสถานการณ์หรือวิธีการแก้ปัญหา แล้วถ้าเจอแบบนี้อีกในอนาคต มีอะไรที่เราจะทำต่างไป หรือทำให้ดีขึ้นได้บ้าง
กระบวนการทบทวนตัวเองหรือ self reflection นี่นะคะ มีความสำคัญมากเลยค่ะ ในการสกัดแล้วก็ตอกย้ำบทเรียนที่เราได้รับมา คือถ้าเราไม่ทำขั้นตอนนี้เนี่ย ประสบการณ์ที่เพิ่งผ่านไปก็อาจจะเอ่อกลายเป็นแค่ความทรงจำเลือนๆไป
ครับผม จริงครับ
แต่การตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจังตามที่แหล่งข้อมูลแนะนำเนี่ย มันช่วยให้เราดึงเอาแก่น ความรู้ ข้อคิดหรือทักษะที่ได้เรียนรู้มา ให้มันชัดเจนขึ้นแล้วก็ฝังลึกลงไปในตัวเรามากขึ้น
เหมือนย่อยบทเรียนให้มันเข้าตัวเราจริง
ใช่ค่ะ นึกภาพเหมือนการเรียนในห้องเรียนเลยค่ะ ฟังเลคเชอร์อย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่การกลับมาทบทวนทำการบ้าน สรุปโน้ตต่างหากที่ทำให้ความรู้นั้นกลายเป็นของเราจริง
ๆครับ เข้าใจเลยครับ
ๆ ในเรื่องอุปสรรคก็เหมือนกันค่ะ การทบทวนช่วยให้เราไม่ทำผิดซ้ำๆ แล้วที่สำคัญคือมันช่วยให้เราเห็นรูปแบบในการรับมือกับปัญหาของตัวเอง
อ๋อ เห็น pattern
ใช่ค่ะ ทำให้เราพัฒนากลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับอนาคตได้ อย่างที่แหล่งข้อมูลสรุปไว้เลยค่ะ การทำแบบนี้ประจำจะค่อยๆ สร้างความเข้มแข็ง ความสามารถในการปรับตัวแล้วก็เอ่อคลังประสบการณ์ที่มีค่า ซึ่งนำไปสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะ
โห การสร้างกลยุทธ์สำหรับอนาคต ผ่านการทบทวนอันนี้น่าสนใจมากครับ มันทำให้เห็นว่าการผ่านปัญหาไม่ใช่แค่เอาตัวรอดไปวันๆ แต่การลงทุนเพื่ออนาคตด้วย
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็นำมาสู่บทสรุปสุดท้ายที่แหล่งข้อมูลให้ไว้นะครับ ผมว่าอันนี้เป็นข้อความที่แบบทรงพลังแล้วก็ให้กำลังใจดีมาก
ค่ะ
เขาบอกว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามใจไม่ได้ หรือจะหลีกเลี่ยงอุปสรรค ความผิดหวังทั้งหมดก็ทำไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้และมีความหมายจริง ๆ คือ
คืออะไรคะ
วิธีการที่เราเลือกจะตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
อือหือ อันนี้จริงที่สุดเลยค่ะ
นี่คือจุดที่เรามีอำนาจเต็มที่เลยครับ
ถูกต้องค่ะ จุดนี้เป็นการย้ำเตือนถึงหลักการสำคัญเรื่อง locus of control หรืออำนาจควบคุมภายในตนเองนะคะ แหล่งข้อมูลกำลังชี้ว่า แทนที่เราจะไปเสียพลังงานพยายามควบคุมปัจจัยภายนอก ซึ่งส่วนใหญ่มันก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอยู่แล้ว
ครับผม
หรือพยายามสร้างเกราะป้องกันไม่ให้ปัญหาเข้ามาเลย ซึ่งมันก็แทบเป็นไปไม่ได้ ให้เราเปลี่ยนจุดโฟกัสมาที่การพัฒนาภายในของเราเอง
พัฒนาข้างใน
ใช่ค่ะ พัฒนาความสามารถในการรับมือ พัฒนาทัศนคติเชิงบวก ฝึกฝนการตอบสนองอย่างมีสติ เมื่ออุปสรรคมาถึง การยอมรับว่าความท้าทายมันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน ด้วยมุมมองของการเรียนรู้และเติบโต
ครับ
นี่คือหัวใจสำคัญที่แหล่งข้อมูลต้องการจะสื่อเลยค่ะ การเลือกตอบสนองแบบนี้ไม่ใช่การยอมจำนนนะคะ แต่เป็นการแสดงออกถึงความเข้มแข็ง
อืม ไม่ใช่ยอมแพ้
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการแสดงความเข้มแข็ง และเป็นหนทางสู่การพัฒนาความยืดหยุ่น หรือ flexibility แล้วก็การสั่งสมปัญญาจากประสบการณ์หรือ wisdom ในระยะยาวด้วยค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วเอ่อเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ หนึ่ง. อุปสรรคไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครู
ค่ะ ครูที่ดีที่สุด
สอง. ทัศนคติที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะปลดล็อกการเติบโต
ใช่ค่ะ
สาม. การสร้างนิสัยทบทวนตัวเองหลังผ่านปัญหา ช่วยให้เราสกัดบทเรียนแล้วก็พัฒนาตัวเองจริง
ค่ะ ตอกย้ำบทเรียน
ๆ และ สี่. พลังที่แท้จริงในการรับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆ เนี่ย มันอยู่ที่การเลือกวิธีตอบสนองของเราเอง
ค่ะ ประเด็นทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันดีมากเลยนะคะ แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพอันมหาศาลที่เรามี ในการเปลี่ยนความยากลำบากให้กลายเป็นโอกาสเติบโต ซึ่งส่วนใหญ่มันก็เริ่มที่การปรับมุมมองข้างในของเรานี่เองอะค่ะ
ครับผม
ทีนี้ถ้าเราจะลองต่อยอดจากที่เราคุยกันไปเนาะอาจจะมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้แต่ละคนลองนำกลับไปคิดต่อดูนะคะ
ครับ น่าสนใจครับ
ก็คือเมื่อพิจารณาจากมุมมองที่ว่า อุปสรรคคือโอกาสในการเรียนรู้แล้วเนี่ย ลองมองไปรอบๆ ชีวิตประจำวันของเราดูสิคะ มีความท้าทายเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้างที่เรามักจะพยายามเลี่ยง เพราะมันทำให้รู้สึกไม่สะดวกสบาย หรือต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษ
อืม น่าคิดตามเลยครับ
บางทีการลองตัดสินใจเผชิญหน้ากับความรู้สึกไม่สบายใจเล็ก ๆ เหล่านั้นอย่างมีสติ ด้วยมุมมองที่เปิดรับการเรียนรู้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบศักยภาพใหม่ ๆ หรือนำไปสู่การเติบโตในด้านที่เราอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อนในอนาคต ก็เป็นได้นะคะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตาม subscribe ช่อง Networkthai ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดู สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย